นี่แหละ มุมหารือโหด อยู่ละ นี่เลยกัดหัวใช่ไหม สุดซอยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหโดนแล้วกับปลาช่อนนะ ข้างทางสวยงามเสมอ ได้แต้มอีกแล้วครับผมกับปลาช่อนนะครับข้างทาง นี่กับสิงห์คะนองนาเลยนะแต้มที่2ละ แก้วครับผมฝากไว้ด้วย สุดยอด ช่องน้อยๆนี่ละ ตัวแน่นอน อยู่แล้วครับผม โอ้ยปลาช่อน โดนอีกแล้วใส่พอได้อยู่ครับ สิงห์คะนองนานะ มุมมันสวยมันก็ต้องได้ตัว ใจเย็นลูกใจเย็น อ๋อครับผมว้าหลุดพอดีเลย นี่ได้แต้มหนึ่งนะครับผมนะ กับสิงห์คะนองนาครับผม ใช้หยกหยกเอาก็แดกเหมือนกันนะเนี่ยกับสิงห์คะนองนาครับผมนะฝากไปด้วย สุดยอด เหยื่อไม้คลอง มีตัวไหม นี่น้ำไหลด้วยคลองลอกตรงไหนก็ไม่รู้ ดูก่อน มีตัวไหม ตามช่องมันสวยนะ ลงไปโดนเลยครับ จริงด้วยมีตัว โดด ไม้เดียว สิงห์คะนองนา โอ้โหโดดครับโอ้โดดครับ ได้ตัวแล้ว ปลาช่อนคลอง นะ แน่นอนจริงๆ เหยื่อตกปุ๊บดูดเข้าปากปั๊บ นะ สนานอีกแล้วนะครับผมนี่ผลงานสิงห์คะนองนานะ บ้า เต็มปากเลยกับปลาช่อนหมายคลองครับผมนี่ตรงนี้เป็นประตูน้ำเป็นท่อเข้ามานี่เป็นคลองแต่ไม่รู้ว่าคลองไหนนะแต่ก็ได้แต้ม นี่ครับผม งัดอยู่ๆเลยครับกับคัน SNS Amazon Go นะแล้วก็สาย PE สตองบอยเทพเหมือนเดิมนะสั่งได้ที่ทางเพจครับสาย PE เขี่ยหลอนสิเหนียวสะใจเลยละงัดตูมๆเลยแก้ว